วัดศรีสะอาด ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบสี่ บ้านโคกสูง หมู่สาม ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินเนื้อที่ สามไร่ หนึ่งงาน โดยมีท่านพระครูวิสิตสินคุณ เป็นเจ้าอาวาสวัดศรีสะอาด วัดศรีสะอาด ได้ดำเนินโครงการร่วมกับเทศบาลตำบลบางทรายใหญ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสูง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานทุกภาคส่วน ได้มีส่วนร่วมสนับสนุนพัฒนาวัดให้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมของชุมชน รวมทั้งจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ โดยก่อให้เกิดความเชื่อมโยงและสัมพันธภาพที่ดีระหว่างชุมชนและองค์กรตามหลักเกณฑ์ ดังนี้ หมวดที่หนึ่ง ประสิทธิภาพการดำเนินโครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ และจัดประชุมปรึกษาหารือ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นรูปธรรม พร้อมทั้งจัดทำโครงสร้างการบริหารงาน เพื่อให้การบริหารงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประกาศนโยบาย ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการขับเคลื่อนโครงการ เพื่อสร้างความร่วมมือในทุกภาคส่วนอย่างชัดเจน จัดอบรมให้ความรู้ตามหลัก ห้าสอ และแนวคิด สาม อาร์ เพื่อสร้างวัดสวยด้วยความสุข โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสูง มาถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เข้าอบรม เพื่อให้พระสงฆ์และประชาชนได้เข้าใจ มีการสำรวจและวิเคราะห์พื้นที่ คณะกรรมการโครงการได้ลงสำรวจพื้นที่ เก้า แห่งภายในวัด ได้แก่ สำรวจป้ายชื่อวัด บริเวณหน้าวัด แผนผังวัด การจัดการจราจร คลังวัสดุสงฆ์ ห้องน้ำ การจัดการขยะ สภาพแวดล้อมทั่วไป ระบบไฟฟ้า ระบบป้องกันอัคคีภัย โรงครัว และอาคารเสนาสนะ พร้อมร่วมกันจัดประชุมทำแผนพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ก่อนการดำเนินงาน มีการวิเคราะห์จุดเด่น จุดด้อย และแบ่งหน้าที่ในการดำเนินงานอย่างชัดเจน พัฒนาพื้นที่และลงมือปฏิบัติ โดยวัดศรีสะอาด ได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อปรับปรุงและพัฒนาพื้นที่ เก้า แห่งในวัด และจัดกิจกรรมจิตอาสา ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง พร้อมจัดประชุมคณะกรรมการสรุปผลการดำเนินโครงการ เพื่อพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานต่อไป หมวดที่สอง การพัฒนาพื้นที่เก้าแห่งภายในวัด แห่งที่หนึ่ง จัดทำป้ายชื่อวัดที่ได้มาตรฐาน บริเวณหน้าวัด แนวกำแพงวัดมีความสะอาด มีแผนผังวัดเพื่อแสดงอาคารเสนาสนะต่างๆ มีป้ายแสดงเวลาเปิดปิดประตูไว้อย่างชัดเจน แห่งที่สอง มีลานจอดรถที่มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีป้ายจราจร ป้ายบอกทิศทางไว้อย่างชัดเจน พร้อมกำหนดเส้นพื้นที่จอดรถเป็นสัดส่วน และมีแสงสว่างเพียงพอในยามค่ำคืน แห่งที่สาม มีการบริหารคลังวัสดุสงฆ์อย่างเป็นระบบ มีป้ายชื่อคลังวัสดุสงฆ์ ป้ายระเบียบการยืมคืน ติดประกาศไว้อย่างชัดเจน พร้อมจัดทำบัญชียืมคืนอย่างเป็นระบบ จัดวางสิ่งของตามแผนผัง และมีป้ายระบุในแต่ละชั้นวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ตามแนวคิด หยิบก็ง่าย หายก็รู้ แลดูเป็นระเบียบ แห่งที่สี่ มีการจัดการด้านห้องน้ำอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่งตั้งผู้รับผิดชอบดูแลอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ และมีป้ายแยกประเภทห้องน้ำพระสงฆ์จำนวนหกห้อง ห้องน้ำฆราวาสชายจำนวนเก้าห้อง ห้องน้ำฆราวาสหญิงจำนวนหกห้อง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการจำนวนหนึ่งห้องไว้อย่างชัดเจน มีการรณรงค์ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ และเขตปลอดบุหรี่ เป็นการกระตุ้นเตือนให้ผู้ใช้ห้องน้ำได้เห็นความสำคัญมากยิ่งขึ้น แห่งที่ห้า มีการจัดการขยะที่เป็นระบบ โดยใช้หลัก สาม อาร์ และจัดกิจกรรมอบรมโครงการจัดการขยะแบบบูรณาการ ขยะเหลือศูนย์ ให้กับพระสงฆ์และชุมชน ติดตั้งถังขยะตามจุดบริเวณต่างๆ ตลอดจนมีการคัดแยกขยะอย่างครบวงจร เหมาะสมกับประเภทของขยะ เพื่อลดปัญหามลพิษที่จะเกิดขึ้นกับชุมชน แห่งที่หก บริหารจัดการสภาพแวดล้อมของวัดให้มีความสะอาด เป็นระเบียบ น่าอยู่ ปรับภูมิทัศน์โดยการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในวัดให้ร่มรื่น ให้เป็นรมณียสถาน รวมทั้งมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดตามเขตพื้นที่ต่างๆ เพื่อรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ในวัด แห่งที่เจ็ด มีการจัดระบบไฟฟ้า ปลั๊กไฟ สายไฟ ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ วางมาตรการในการป้องกันอัคคีภัย โดยจัดอบรมให้ความรู้เรื่องความปลอดภัย และการป้องกันอัคคีภัย ให้แก่พระสงฆ์ สามเณร และประชาชน และมีอุปกรณ์ดับเพลิงที่พร้อมใช้งานอยู่เสมอ โดยติดตั้งจำนวน สาม จุดภายในวัด เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาการเกิดอัคคีภัย แห่งที่ แปด มีการจัดการโรงครัวให้เป็นระเบียบ สะอาด เรียบร้อย มีป้ายชื่อ และระเบียบการยืมคืนอุปกรณ์โรงครัวระบุไว้หน้าห้อง จัดเก็บอุปกรณ์ไว้เป็นหมวดหมู่ พร้อมมีป้ายกำกับไว้ชัดเจน มีการจัดการวัตถุดิบ อาหาร และเศษอาหารให้ถูกสุขลักษณะ และมีที่ซักล้างที่พร้อมใช้งาน ไม่มีคราบเศษอาหาร แห่งที่ เก้า มีการจัดเสนาสนะต่างๆ ภายในวัดอย่างเป็นระเบียบ มีป้ายชื่อบอกอาคารสถานที่ต่างๆ ไว้อย่างชัดเจน สะอาด เรียบร้อย และมีระเบียบการใช้อาคารที่เหมาะสม รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ หมวดที่ สาม การส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในวัด ได้จัดทำฐานข้อมูลการตรวจคัดกรอง และตรวจสุขภาพของพระสงฆ์ พร้อมจัดทำประวัติการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของพระสงฆ์และสามเณรวัดศรีสะอาด จัดเตรียมตู้ยาสามัญประจำวัด และมีทะเบียนการใช้ยาทุกครั้ง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พระสงฆ์ สามเณร และประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลในวัด มีการส่งเสริมกิจกรรมสุขภาพ โดยติดป้ายรณรงค์ให้วัดเป็นเขตปลอดอบายมุข สุรา บุหรี่ ตามจุดต่างๆของวัด จัดกิจกรรมให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพอนามัย และส่งเสริมสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์ สามเณร ตามโครงการวัดส่งเสริมสุขภาพพระสงฆ์ โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโคกสูง เป็นวิทยากรอบรม หมวดที่ สี่ การจัดการพุทธศิลปกรรม และทรัพยากรวัฒนธรรมภายในวัด ได้จัดทำฐานข้อมูลและแผนผังข้อมูลพุทธศิลปกรรม และมรดกวัฒนธรรมที่สำคัญของวัด และได้อนุรักษ์บูรณปฏิสังขรณ์พุทธศิลปกรรมภายในวัด โดยมีศิลปวัตถุที่เป็นภาพวาดพระพุทธประวัติบนผนัง พระเวสสันดรชาดก เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนและเยาวชนได้ศึกษา อีกทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น เช่น เทศทศชาติ วันอาสาฬหบูชา บุญข้าวประดับดิน ตักบาตรเทโว แห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมบ้านกึ่งวิถี พร้อมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชน มีการปลูกพืชสมุนไพรไทย รวมทั้งจัดกิจกรรมให้ผู้ที่สนใจหรือเยาวชนได้มาศึกษาเรียนรู้ หมวดที่ ห้า การส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจิตใจและปัญญา มีการจัดพื้นที่ของวัดให้เป็นศูนย์กลาง และเป็นลานจัดกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับชุมชน เพื่อเป็นสถานที่ส่งเสริมการเรียนรู้วิถีพุทธให้กับหน่วยงานต่างๆ หรือโรงเรียนในพื้นที่มาจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมอบรมฝึกปฏิบัติกรรมฐาน กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ รวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอ กิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ กิจกรรมทำบุญตักบาตร และถวายพระพรชัยมงคล ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านคุณธรรม จริยธรรม ตามแนวพระพุทธศาสนา ได้จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับโรงเรียนในชุมชน จัดกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ ทำวัดเช้าและเย็น ส่งเสริมการเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้กับประชาชน ซึ่งมาร่วมกิจกรรมทุกวัน และมีการแสดงพระธรรมเทศนา ปาฐกถาธรรมประจำวันพระ โครงการวัด ประชา รัฐสร้างสุข เป็นจุดกำเนิด ให้มีการพัฒนาวัด เป็นพื้นที่พัฒนาจิตใจและปัญญาของชุมชน ด้วยความร่วมแรงร่วมใจ ร่วมกันระหว่างวัด ชุมชน และหน่วยงานภาครัฐ อันจะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง ประเทศชาติมีความมั่นคง ประชาชนมีความมั่งคั่ง ทุกภาคส่วน มีความยั่งยืน สืบไป